สวัสดีครับ Channel Pond Review นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนาฬิกา Venezianico Nereide สามสิบเก้า เรือนนี้กันนะครับ นาฬิกาซีรีส์ Nereide จากแบรนด์ Venezianico เนี่ยจะเป็นตระกูลนาฬิกาดำน้ำนะครับ ซึ่งก็จะมีให้เลือกหลากหลายรูปแบบนะ มีทั้งแบบ จี เอ็ม ที มีทั้งแบบไซส์ใหญ่นะครับ แล้วก็มีลวดลายหลายๆแบบให้เลือกมากเลยนะครับ มีพวกหน้า Aventurine หน้าสวยๆหน้าแบบเท่ๆ มีเยอะเลย ซึ่งเรือนเนี้ยเป็นเรือนไซส์ สามสิบเก้า มิล ซึ่งถือว่าก็เป็นส่วนน้อยนะครับ เพราะว่าส่วนมากมันจะแบบ สี่สิบ กว่ามิล up อะเป็นไซส์ใหญ่นะครับ วันนี้ก็จะเอาใจคนข้อมือเล็กนิดนึงนะครับ เอาเรือน สามสิบเก้า มิลมาให้ดูกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ซึ่งตัวแบรนด์ Venezianico เนี่ยเกริ่นนิดนึงแล้วกันนะครับว่าเป็นแบรนด์จากฝั่งอิตาลีนะครับ base เขาเนี่ยจะอยู่ในเวเนเชียนเขาก็เลยใช้ชื่อว่า Venezianico หรือว่าชาวอิตาเลียนนั่นเอง โดยที่แรงบันดาลใจการออกแบบของนาฬิกาแต่ละเรือนเนี่ยมันจะมีที่มาที่ไปจากโบสถ์หรือว่าจากสถาปัตยกรรมในอิตาลีเป็นหลักนะครับ ดังนั้นเราก็จะเห็นพวกโลโก้โลโก้เป็นแนวแบบ cross นะครับ เหมือนเป็นกางเขนอยู่บนโบสถ์หรือว่าหน้าตาต่างๆของตัวเคสตัวสายเนี่ยมันจะมีความโค้งๆมนๆเหมือนกับพวกสถาปัตยกรรมในอิตาลีที่แบบมันมีความอ่อนช้อยอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็จะเป็นคอนเซปต์ที่มาที่ไปการออกแบบนาฬิกาแทบจะทุกเรือนของแบรนด์เขาเลยนะ ก็ถือว่าน่าสนใจดีนะครับ โอเค มาดูที่นาฬิกากันเลยดีกว่านะ อันดับแรกนะครับ ตัวหน้าปัดนาฬิกาเนี่ยจริงๆก็ถือว่ามาแบบเรียบๆเลยนะครับ ไม่ได้มีdetail อะไรที่แบบมันจะโดดเด่นเกินหน้าเกินตานาฬิกาอื่นๆนะครับ ก็คือ marker เนี่ยมาแนวเหลี่ยมๆนะ ซึ่งอันนี้อาจจะเป็น marker ที่ไม่ใช่แนวดำน้ำโดยตรง ก็ทำให้นาฬิกาอาจจะยังดูแบบไม่ได้ Sport จัดมาก ดูใส่เป็นนาฬิกาเดรสได้ไม่ได้เขินมากอะไรเท่าไหร่นะครับ พวกเข็มชั่วโมงเข็มนาทีก็แบบเป็นเข็มมาเล็กๆนะครับ ไม่ได้ใหญ่มาก ส่วน lume เนี่ยเป็น บี จี ดับเบิลยู ไนน์ นะครับ เป็น Super Luminova ด้วยนะ เก็บแสงเรืองแสงได้ดีนะครับ อันนี้ค่อนข้างจะไวเลย แล้วก็หน้าปัดเนี่ยจะมีความแอบ sunburst เบาๆนะครับ คือหลายๆคนมองปั๊บจะไม่รู้เลยว่ามัน sunburst นะครับ จะมองว่าแบบเออหน้าปัดมันดูฝ้าๆเทาๆจังเลย แต่จริงๆเนี่ยที่มาที่ไปของไอ้ความเทาเนี่ยมันคือการสะท้อนแสงของหน้าปัดที่แบบมันมี texture บางๆเลยนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จริงๆแล้วแต่ชอบนะ คืออย่างผมอะ่ะผมจะชอบให้แบบเวลามันมีนาฬิกาโทนดำแบบนี้หน้าปัดอยากให้มันดำไปเลยมากกว่านะครับ อันนี้ก็จะติดเทาเล็กน้อย แล้วมันก็จะดูแบบเหมือนหน้าปัดมันเป็นการตัดแสงที่ไม่เคลียร์อะไรแบบนี้ แต่จริงๆมันก็เคลียร์ระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าโทนมันสว่างเท่านั้นเองนะครับ อันนี้ก็เป็น detail ที่ตัวจริงดูแปลกตาดีนะครับ แล้วก็การสกรีนฟอนต์ต่างๆนานาของเขาเนี่ยสังเกตดูว่ามันจะเป็นภาษาอิตาลีหมดเลยนะครับ Movimento Automatico อะไรแบบนี้นะครับ ก็เป็นกิมมิคของแบรนด์เขานะที่จะใช้ภาษาอิตาลีตามต้นกำเนิดของแบรนด์ ส่วนสเปคการกันน้ำเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบ เอ ที เอ็ม หรือว่า สองร้อย เมตรนะครับ ก็เอาไปดำน้ำว่ายน้ำจริงจังได้เลยนะครับ ใส่ตีน้ำเจอแรงดันอะไรได้ปกติเลยนะ อันนี้มาตรฐานในการดำน้ำทั่วไปอยู่แล้ว ส่วนกระจกก็เป็น sapphire crystal นะครับ แล้วก็กระจกเนี่ยเป็นแบบเรียบๆนะครับ ไม่ได้โดมนูนอะไรขึ้นมา แล้วก็อาจจะยกขึ้นมาเลยขอบ bezel นิดหน่อยนะครับ ยังไม่ได้แบบเรียบสนิทกันขนาดนั้น ส่วนขอบ bezel เนี่ยจะเห็นว่ามีดีไซน์เป็นตัวกระจกนะ ไม่ได้เป็นเซรามิกนะครับ ซึ่งปกติผมชอบขอบแบบนี้มากนะ มันแบบเล่นมิติเล่นแสง แล้วก็ทำให้ตัวเลขด้านในอ่ะมันจมลึกเข้าไปดูมีความ เป็นมิติเป็นชั้น layer ดีนะครับ Bezel Insert เนี่ยยังไม่ได้เป็น Sapphire Crystal นะ ตามสเปคอ่ะเขาระบุว่าเป็น บี เค เจ็ด Crystal นะครับ ก็เป็นกระจกชนิดหนึ่งที่มีความทนทานประมาณนึง แต่ก็แน่นอนว่าไม่ได้กันรอยขีดข่วนเท่าพวก sapphire อยู่แล้วนะครับ ไอ้พวกนั้นแข็งกว่าเยอะเลย แล้วก็ตัวขอบเนี่ยเป็นแบบ หนึ่งร้อยยี่สิบ คลิกนะครับ หมุนได้ละเอียดเลย แล้วก็ feeling ตอนหมุนนี่แบบ smooth มากนะครับ อันนี้ดีมากนะ รู้สึกดูแพงมากอะดูมีราคามากๆนะครับ การหมุนขอบของตัวนี้นะ รายละเอียดหน้าปัดก็ประมาณนี้นะครับ โดยภาพรวมถือว่าเป็นนาฬิกาดำน้ำหน้าตาที่มันตาม standard มากๆ แต่ก็อาจจะมีการเติม detail นิดนึงด้วยการเปลี่ยนขอบเป็นขอบกระจกดูมีมิติหน่อยนะครับ แล้วก็ปรับ marker ให้มันดูเรียบๆเป็นเข็มแบนๆเลยนะครับ ไม่ได้เล่นเป็นวงกลมสามเหลี่ยมมาให้แบบมันเหมือนกับพิมพ์นิยมมากเกินไป ก็ประมาณนั้นนะสำหรับรายละเอียดหน้าปัด ส่วนตัวเคสเนี่ยด้านบนขัดเงาด้านข้างขัดด้านนะครับ ดังนั้นก็จะเล่นแสงมากกว่าปกตินิดนึงนะ เวลาหมุนไปหมุนมาอย่างเงี้ย ตัวขอบมันก็เป็นกระจกที่มีการสะท้อนแสงอยู่แล้ว แล้วก็อันเนี้ยจะได้ความเงาความชิ่งแสงจากตัวเคสมาด้วย ซึ่งเอาจริงๆในการดำน้ำหลายๆเรือนเนี่ยส่วนมากจะชอบสลับกันนะ คือด้านบนเนี่ยเขาจะขัดด้านแล้วก็ขัดเงาข้างๆแทน ซึ่งสิ่งที่มัน make sense จริงๆอ่ะมันคือแบบนี้นะ คือด้านบนอ่ะขัดเงาด้านข้างขัดด้าน อันนี้จริงๆ make sense กว่า เพราะว่าเวลาเราใช้งานในชีวิตประจำวันใช่ไหมครับ เราอาจจะเอาด้านข้างเนี่ยไปขูดนู่นนี่นั่นง่ายกว่า แต่ด้านบนนะมันไม่ค่อยเจอรอยขีดข่วนอะไรอยู่แล้วนะครับ จะขัดเงามาเนี่ยก็โอเค มันก็ดูแบบไม่ได้เห็นรอยอะไรชัดเท่าไหร่ แต่ว่าด้านข้างอย่างเงี้ยมันก็กันรอยได้ดีขึ้นด้วย ก็ถือว่า make sense ดีนะครับสำหรับเรือนนี้นะ ใส่ใช้งานทั่วไปได้สบายเลย ส่วนเรื่องการขัดเงาต้องบอกว่าแอบเซอร์ไพรส์แบบงงๆนะครับ เพราะว่าเงามากนะเนี่ยเพื่อนๆลองดูตรงขา lug ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆจะเห็นนิ้วผมสะท้อนแบบชัดมากอะอย่างกับซาร่าสึนะครับ คือเป็นริ้วที่แบบโอ้โหคมแบบสะท้อนอย่างกับกระจกเลยนะครับ งงมากจริงๆนะครับเนี่ยเพราะปกติทั่วไปอะนาฬิกาที่ขัดเงามามันจะเหมือนข้อสายตรงนี้นะ คือมันจะมีความเบี้ยวๆหน่อยนะครับ แล้วก็ไม่ได้สะท้อนเป็นเงากระจกขนาดนั้น แต่ขา lug นี่คือมาเหนือจริงๆนะครับเนี่ยเห็นชัดมากนะครับ นิ้วผมนี่แบบโหเป็นนิ้วชัดเจนเลยขยับไปขยับมาสุดยอดมากนะ อันนี้ชื่นชมฝ่ายผลิตเลยนะครับทำได้ดีเลย ส่วนการใช้งานตัวเครื่องเนี่ย ตัวเครื่องเป็น Seiko เอ็น เอส สามสิบห้า นะครับ เม็ดมะยมเป็น Screw Down Crown ด้วยนะ หมุนออกมาเสร็จปั๊บเนี่ยสามารถหมุนขึ้นเพื่อขึ้นลานด้วยมือได้เลย ดึงมาทีนึงนะครับ เป็นการหมุนลงเพื่อตั้งช่องวันที่ด้านขวาตรงนี้นะครับ แล้วก็ดึงมาจนสุดเนี่ยเป็นการหมุนตั้งเวลาง่ายๆเลยแบบนี้นะครับ เครื่อง Seiko นะ สบายๆอยู่ละ ส่วนขนาด case size เนี่ยก็จริงๆตามสเปคนะ อยู่ที่ประมาณ สามสิบเก้า มิลนะครับความหนาเนี่ยอยู่ที่ สิบสามจุดหนึ่ง มิล ส่วน lug to lug อันนี้อาจจะเป็นประเด็นนิดนึงนะ เพราะว่าจริงๆ lug to lug เนี่ยตัวเรือนสั้นมากนะครับ อยู่ที่ สี่สิบห้า มิลเท่านั้น แต่ว่าสายเขาอะข้อกลางยื่นเยอะนะ วัดออกมาเนี่ยไป ห้าสิบสี่ มิลเลย ซึ่งถือว่าอาจจะมีปัญหานิดหน่อยสำหรับคนข้อมือเล็กบางคนนะครับ เพราะว่าตัวสายเนี่ยสังเกตดูว่าถ้ามองจากด้านข้างจะเห็นว่ายื่นออกมาจากตัวเรือนเยอะเลยนะครับ แล้วก็กว่าจะตีโค้งเข้ามาได้เนี่ยมันต้องลงมาประมาณนี้แล้วอะเพราะว่าข้อแรกเนี่ยมันแบบโดน fix กับตัว end link นะครับทำให้สามารถงอได้ไม่สุดแบบนี้นะครับ อันนี้คือผมพยายามบีบที่สุดแล้วนะ ดังนั้นก็จะมีความกลางบนกลางล่างเล็กน้อยนะ อันนี้เสียดายมากเลยนะครับ คือถ้าเกิดมันหักลงมาได้ตรงกว่านี้นะ มันจะ fitting ดีกว่านี้อีกหลายเท่าเลยอะแต่ว่าถ้าเกิดพูดถึงความแข็งแรงความทนทาน อันนี้ก็แข็งแรงมากนะ ตัว end link ก็เป็น solid end link ตันๆนะครับ แต่ว่าการขัดด้านของส่วน end link แล้วก็ตัวสายเนี่ยผมยังรู้สึกว่ายังทำได้ไม่ดีเท่าการขัดเงานะ คือมันยังเห็นริ้วความไม่เรียบอยู่บ้างเงี้ยนะครับ เวลาหมุนขึ้นหมุนลงก็จะแบบมีความเบี้ยวๆหน่อยนะ อันนี้ค่อนข้างจะชัดเลย คือสายเนี่ยยังชัดประมาณนึง แต่ว่า end link เนี่ยจะเห็นความแบบโค้งๆทรงที่อาจจะไม่ได้เนียนมากเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็เป็นจุดของ end link นะที่ยังมีจุดที่แก้ไขได้อยู่นะครับ ส่วนตัวการใช้งานสายนี่คือดีมากนะ feeling การอยู่บนข้อนี่คือแบบ smooth มากนะครับ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยก็ลื่นแบบการเชื่อมต่อแต่ละอันนี้ทำได้ดีมากนะครับ ถ้าเกิดพูดถึงเรื่องการสวมใส่นะ ส่วนบานพับก็เป็นแบบนี้นะครับ ก็มีโลโก้อยู่ตรงกลางด้วย เท่มากเลยนะครับ เป็นแบบบีบเพื่อคลายสายได้แบบนี้เลย ส่วนฝาหลังเนี่ยก็จะเป็นรูปบนดาดฟ้าเรือนะครับ ก็เป็นตรงที่ไม่เป็นทางเดินอ่ะ อันนี้อาจจะดูยากนิดนึงนะ เดี๋ยวผมแปะรูป insert จากตัวเว็บให้ดูดีกว่านะครับ คือ Nereide เนี่ยมันเป็นชื่อมาจากเรือรบอ่ะนะครับ ดังนั้นมันก็มีความเกี่ยวเชื่อมโยงกันกับเรืออะไรแบบนี้นะ ก็เท่ดีนะครับ เป็นฝาหลังปิดทึบมาเรียบๆ ส่วนน้ำหนักอันนี้ผมก็ตัดสายออกไปเยอะแล้วเหมือนกันนะ ออกมาประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบสอง กรัม มาขึ้นข้อกันเลยดีกว่านะครับ ข้อมือผม ห้าจุดห้า นิ้วหรือ สิบสี่ เซนนะ ใส่ออกมาก็ประมาณนี้เลย อันดับแรกเนี่ยให้ดูเรื่องสายกันก่อนนะครับ คือมองเผินๆก็อาจจะไม่ได้กางอะไรมากนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดมองจากด้านข้างผมจะรู้สึกนิดนึงว่าจริงๆสายมันสามารถหักลงมาได้มากกว่านี้นิดหน่อยอ่ะ แล้วมันจะกระชับข้อมือแล้วก็รูตรงนี้มันจะเล็กลงนะครับ อย่างอันเนี้ยผมสามารถสอดนิ้วก้อยเข้าไปได้แบบก็ง่ายประมาณนึงนะ ดังนั้นเนี่ยหมายความว่ามันยังไม่ได้โอบข้อมือผมได้ดีมากนะครับ ยังพอมีช่องว่างอยู่ ซึ่งมันก็ทำให้การใส่เนี่ยมีการโยกๆเล็กน้อยนะครับ เวลาเราแกว่งข้อมือ แต่ว่าโดยภาพรวมยังโอเคนะ ยังไม่ได้ติดอะไรมากนะครับ อันนี้แค่รู้สึกนิดเดียวเลย นิดเดียวเท่านั้นนะครับ แล้วก็เรื่องของหน้าตานาฬิกาเรือนนี้เนี่ยมันก็เป็นนาฬิกาดำน้ำที่อย่างที่เราเห็นน่ะ มันดูเป็นนาฬิกาที่ไปทางหรูประมาณหนึ่งนะ อาจจะเพราะว่ามันมีการขัดเงาด้านบนมาเนี่ยตรงตัวขาลักนะครับ เราก็เลยจะเห็นความเงามันเยอะ แล้วก็ตัวสายเนี่ยทรงมันแบบคลาสสิก luxury มากๆนะครับ เห็นแล้วนึกถึงพวกนาฬิกาฝั่ง Swiss แพงๆ หลายๆเรือนเลยนะครับ ก็ใช้สายหน้าตาแนวๆนี้กัน ซึ่งจะแบบเป็นสายที่ไม่ค่อยเห็นในนาฬิกาดำน้ำเท่าไหร่นะ พอเขาเอามาใส่บนนาฬิกาดำน้ำอ่ะ มันก็เลยดูเสริมให้นาฬิกาดำน้ำมันดูแบบอาจจะดุดันน้อยลง แต่ว่าไปทางหรูหรามากขึ้นนะครับ ซึ่งอันเนี้ยผมว่าน่าจะถูกใจหลายๆคนที่ต้องการ feeling กลิ่นอายความ Sport ของดำน้ำ แต่ว่าก็ไม่ได้เอาไปลุยอะไรเลยนะครับ อยากได้ความหรูเข้ามาด้วย อยากได้สายที่ดูมีลูกเล่นหน่อยนะครับ มีการสะท้อนแสง มีรูปทรงที่มันดูคลาสสิกอ่อนช้อยขึ้นมาหน่อย ตัวเนี้ยก็เรียกว่าผสมผสานความลุย ความ Sport กับความอ่อนช้อย ความแบบเรียบหรูได้ลงตัวดีเหมือนกันนะครับ โดยภาพรวมก็ถือว่าเป็นนาฬิกาดำน้ำไซส์ที่ไม่ได้ใหญ่มากเกินไปที่น่าใช้อีกเรือนหนึ่งนะ โดยราคาของเรือนี้เนี่ยจากเว็บไซต์ต่างประเทศจะอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยหกสิบ กว่ายูโรนะครับ คูณเป็นเงินไทยเนี่ยประมาณ หนึ่งหมื่นแป ดนะครับแถวๆนี้นะบวกลบนิดหน่อย ซึ่งถ้าเกิดเราสั่งซื้อเนี่ยมันก็จะโดนภาษีนำเข้าด้วยนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็โดน แวต อีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ รวมๆแล้วเนี่ยเราซื้อได้ประมาณ สองหมื่น ต้นๆนะครับตีว่า สองหมื่นหนึ่งพัน ไม่เกินนี้ใครที่อยากได้ก็ต้องไปกดซื้อจากต่างประเทศเราเองนะครับกดซื้อจากเว็บไซต์ของเขาได้เลยเขาก็ส่งมาถึงหน้าบ้านภาษีก็เก็บหน้าบ้านเลยเลยแบบนี้นะครับก็ไม่ยากนะใครที่สนใจก็ลองไปเลือกซื้อกันดูได้นะครับจริงๆมีให้เลือกหลายสีด้วยนะมีสีน้ำเงินด้วยน้ำเงินก็สวยนะครับลองดูแล้วแต่ว่าเพื่อนๆชอบอันไหนเลยนะครับสำหรับรีวิวนี้ก็ประมาณนี้นะครับใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ